กิจวัตรประจำวันของป้า มื้อใดก็บ่มีหยังจ้ะ ต้องได้มา เอาเข้มออกตาก เอา <laughs> ด้ามออกตาก อันนี้ก็ เสาะไว้เมื่อวาน นี่ก็ป้าก็เสาะเองเฮ็ดเองเนาะ ตากแดดไว้ก่อน มันบ่ทันแห้งเนาะก็เนาะแห้งบ่ทันอันใดแห้งก็เรียกเอาไปเฮ็ดเลย นี่ก็ยังเสาะบ่แล้วเฮีย เสาะ อันคอมันแล้วก็ยังได้ เสาะนั่นเนาะ เอาออกตากก่อนตากแล้วก็ขยี้ ขยี้ขยี้เอา ดอกมันออก ขยี้เอาดอกมันออกแล้วมันนี่ก็ต้องเอาไป นั่นเนาะ จะได้เนาะ ให้บนตังก่อน <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อนะป้าเฮ็ด ตั้งกล้องบ่ได้ค่อยดี นี่ก็อีมา ขยี้เอานะคะ ผ่านออกเนาะ ตากแดดก่อน อุ่นแดดไว้จะพัก เอาอุ่นแดดเอาไว้จะพัก <laughs> อุ่นแดดแล้วมันนี่ก็เอาไปขยี้ อันนี้ได้แล้วนะ แห้งแล้ว ไปขยี้กันเนาะ ไปขยี้ก่อน เบยใส่แดดไว้กัน เบยใส่แดดไว้หน่อยหนึ่งแล้วก็ขยี้ขยี้ออกแล้วก็เอาไปคัดเนาะ คัดเอา ก้านปลายมันออก อันกุดๆงอๆนี่เราก็บ่เอาเนาะ จักผัก สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่เพียงแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อค่ะเด้อ